มาครับหวัดดีสหายสายเมา <laughs> มาครับวันนี้ นี่กับแกล้มเรา ตัวนี้นี่ หมูนะครับเป็น สันคอหมู ตัวนี้เสือร้องไห้นะครับ แจ่วเปรี้ยว แจ่วขม ไป มานี่ว่าเรื่องความดื่มอ่าเครื่องดื่มของเรานะครับ นี่เป็นเหล้าบ๊วยนะครับสูตร original นะครับ สูตรเด็ดสูตรคัดพิเศษ มาชน อืม อร่อย มาครับนี่ เสือร้องไห้ จิ้มแจ่วขมๆนะ
ยุคก่อนไม่รู้จัก
ไป
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่รู้จัก
อืม เนื้อนี่ไม่ต้องหมักมากนะครับ หมักแค่แบบว่าใส่เกลือโรยเกลือนิดหน่อย แค่นั้นก็พอเดี๋ยวมันจะเสียรสชาติ มาเลยหมู
ตามเวลากลับ
อืม ส่วนหมูต้องจี้ แจ่วเปรี้ยวนะครับ
แต่ไอ้ตอนนี้เมื่อกี้ตอนหัวเรื่องเนี่ยไอ้จตุรงค์ก็มันไปถ่ายรูป
อุ้ย อืม หมูโคตรนุ่มเลย อร่อย
ไอ้เนี่ยเรียกบุหรี่ลงไปแล้วระเบิดบุหรี่
อืม ครับ อืม โคตรเข้าเลย ไป ลองมาทำดูนะไม่ต้องหมักอะไรมากนะครับใส่แค่เกลือพอแล้วก็ย่าง จิ้มแจ่วแค่นั้นจบ เมาไหมครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสวัสดี